สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทิติการใจดี รหัสประจำตัว หกเจ็ดสองหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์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 หนึ่ง ชั้นปวชหนึ่ง แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้หนูจะมานำเสนอหัวข้อ Bus Topology เครือข่ายแบบบัสเป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันเป็นเส้นตรง ลักษณะการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบบัส เป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อแบบอนุกรม โดยมีสายเคเบิลเพียงสายเดียวและสายยาวต่อกันไปเรื่อยๆ ที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เข้าด้วยกันทั้งหมด ข้อดีของเครือข่ายแบบบัส สามารถติดตั้งได้ง่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย และเป็นโครงสร้างเครือข่ายที่ไม่ซับซ้อน ข้อเสียของเครือข่ายแบบบัส ถ้ามีสายเส้นใดเส้นหนึ่งหลุดไป จะทำให้ระบบเครือข่ายนั้นหยุดการทำงานลงทันที ขอบคุณค่ะ